สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวชัยภูมิ OFFICIAL ครับ มื้อนี้ครับ ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดบ่ให้กล้วยมันล้มเนาะครับ ว่าอิสราเอลนี่เขาเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ แถวบ้านเฮาก็สิใช้ไม้ค้ำเนาะครับเนาะ มาเบิ่งวิธีที่อิสราเอลเขาเฮ็ดกันนะครับ สวนกล้วยอยู่นี่เขาเฮ็ดกันแบบใดเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันครับ หลายๆ คนเนาะ อาจจะสงสัยครับ ว่ากล้วยเครือใหญ่ต้นใหญ่ คือบ่เห็นไม้ค้ำเนาะครับเนาะ มันคือบ่ล้มเนาะครับเนาะ ผมสิพาไปเบิ่งครับ มันเป็นหยังคือบ่ล้มนะครับเนาะ พาไปดูกันครับ นี่ครับ ที่มันบ่ล้มนะครับเนาะ เขาเจ้าสิเอาเชือกผูกนะครับเนาะ ผูกตรงข้อกล้วยครับ นี่เขาเอิ้นข้อกล้วยครับ ผูกเอาเครือมันไว้นะครับ แล้วก็มีใบติดไว้นำจักสามสี่ใบนะครับเนาะ ผูกแล้วก็ดึงไปใส่สลิงครับ มันมีลวดสลิงอยู่ข้างบนครับ นี่ครับ สิมีลวดสลิงขึงไปแบบนี้ครับ ครับ แต่ละต้นจะผูกไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ผูกไปแบบนี้ครับ นี่ครับ ผูกใส่สลิงด้านบนไว้ครับ สลิงนี่มาจากไหนเหรอครับ สลิงนี่มาจาก เป็นโครงของโรงเรือนครับนี่ โรงผ้ามุ้งนะครับเนาะ ช่วยขึงใส่เสาเหล็กแบบนี้ครับ ทั่วแปลงนะครับเนาะ ครับ เป็นลักษณะโรงเรือนครับนี่ มันจะมีเสาแบบนี้ครับ แล้วก็ด้านบนเป็นสลิงครับ เอาไว้ถ้าผูกข้อกล้วยใส่นะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ หน้าโรงเรือนจะเป็นแบบนี้ครับ ด้านบนก็เป็นผ้ามุ้งครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ บ้านเฮามันบ่ได้ใส่โรงเรือนเนาะครับเนาะ มันบ่มีโรงเรือน มันก็เลยบ่มีสลิงผูกแบบนี้ครับ บ้านเฮาจะใส่แบบไม้ค้ำเอานะครับเนาะ แต่อยู่นี่เขามีโรงเรือนครับ ก็ต้องใส่เชือกผูกไปแบบนี้ครับนี่ ผูกใส่สลิงไปครับ บ่มีล้มครับนี่ นี่ครับ ผูกใส่ไว้ครับนี่ ผูกแล้วก็ดึงขึ้นไปครับ ดึงใส่สลิงไว้ครับนี่ นี่นะครับ ที่คนเห็นว่าคือบ่เห็นมีไม้ค้ำกล้วยคือบ่ล้มนะครับเนาะ อิสราเอลเขาเฮ็ดแบบนี้ครับ อันบ้านเฮาก็ต้องใส่ไม้เอาครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดโรงเรือนแบบนี้นะครับเนาะ การเฮ็ดโรงเรือนนี่มันค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับเนาะ อันราคาผลผลิตบ้านเฮามันบ่ได้สูงคืออยู่นี่นะครับเนาะ ต้นกล้วยยังสูงจังซี่ครับ แบบ 4 เมตรหรือนี่ครับนี่ ก็ต้องใส่บันไดครับนี่ เป็นบันไดปีนขึ้นไปครับ นี่ครับ บันไดปีนขึ้นไป เพื่อที่จะมัดคอกล้วยนะครับ คอกล้วยใส่สลิงครับ มัดผูกใส่ไว้นะครับ นี่นะครับ ตอบข้อสงสัยหลายๆคนนะครับเนาะ ว่าเป็นหยังคือไอ้กล้วยคือบ่ล้มนะครับเนาะ เห็นเครือใหญ่ๆครับ นี่ครับ เครือใหญ่ๆจังซี่ก็บ่ล้มครับ ผูกใส่ไว้นะครับเนาะ อันนี้บ่ทันได้ผูกครับ นี่ครับ ก็จะผูกตรงจุดนี้ ดึงไปใส่สลิงนะครับเนาะ นี่ครับ เครือก็ใหญ่ๆจังซี่ครับ ผูกไว้ครับ นี่บ่มีล้มครับนี่ กล้วยก็ใหญ่แล้วครับนี่ ขอบคุณครับ ครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ ว่าเป็นหยังคือบ่ตัดปีออกครับนี่ อยู่นี่บ่ตัดครับ นี่ครับ ว่าบ้านเฮาต้องตัดปีออกนะครับเนาะ กล้วยจังสิใหญ่ครับ นี่ครับ ผมก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาคือบ่ให้ตัดนะครับเนาะ แต่เท่าที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ การตัดหรือบ่ตัดนี่มันบ่ค่อยมีผลปานใดเนาะครับเนาะ มันบ่คือกล้วยบ้านเฮาเนาะครับ เพราะว่ากล้วยบ้านเฮานี่ เฮาปลูกตามธรรมชาติครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังมันนะครับเนาะ มันก็ปล่อยตามธรรมชาติ การที่เฮาตัดปีออกมันอาจจะมีผลกับกล้วยนะครับเนาะ คือว่ามันบ่แย่งอาหารกันคือว่านั่นแหละ แต่อยู่นี่ผมเบิ่งๆแล้วมันบ่ต่างกันครับ ตัดหรือบ่ตัด ที่สำคัญอยู่นี่ก็คือการให้ปุ๋ย การให้น้ำครับ ให้ปุ๋ยเพียงพอ ให้น้ำเพียงพอนี่แหละครับ ที่ผมเคยเฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับเนาะ มันบ่มีผลครับนี่ว่า จนออกสุดพุ้นครับ จุขี้ดินอยู่พุ้นครับเนาะ ครับ กล้วยไอ้ใหญ่กับโตคือเก่าครับ แต่กล้วยอยู่นี่มันต้นตื้นๆหนึ่งเลยครับ เงามันอยู่ตื้นๆหนึ่งครับ บ่ได้อยู่ลึกนะครับเนาะ เบิ่งมายังครับนี่ ซ้ำตั้งไว้ขี้ดินซื่อครับนี่ ครับ กล้วยอยู่นี่มันบ่ลึกครับ บ่ต้องตัด ที่นี่เขาบ่ให้ตัดครับ เพราะว่าตัดไปมันก็บ่ต่างกันปานใด ลางหม่องก็บอกว่าตัดแล้วมันก็บ่ใหญ่ครับ ลางหม่องบอกตัดแล้วมันจั่งสิใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งเครือกล้วยครับ อันนี้บ่ได้ตัดเลยครับนี่ ก็ใหญ่คือเก่าครับนี่ แล้วการห่อกล้วยนะครับ ก็เปลี่ยนต้องเฮ็ดโรงเรือนนะครับเนาะ การห่อกล้วย การเฮ็ดโรงเรือนนี่ก็คือกันแดด กันลม กันฝนนะครับเนาะ บ่ได้กันอิหยังดอกมากมายนะครับ แต่ว่ามันลดแรงปะทะนะครับ เพราะว่ายามฤดูลมอยู่นี่ลมมันแฮงครับ แล้วฤดูแดดก็แดดแฮงพร้อมครับผม นะครับ กันน้ำหมอกนำ กันน้ำค้างนำครับ นะครับ นี่ครับ วิธีการเฮ็ดจั่งใดบ่ให้กล้วยล้มนะครับเนาะ ผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับเนาะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ แล้วก็อย่าลืมครับ กดติดตามช่องบ่าวชัยภูมิไว้นำครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นำครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวชัยภูมิครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวมีอันใดดีๆ บ่าวชัยภูมิจะมานำเสนอครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมครับ